ขอบคุณค่ะเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคและพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเชิญครับอาการทางจิตท่านสาธุ
ค่ะน้องกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตได้ยินไหมคะท่านอาจารย์
ครับได้ยินครับ
ค่ะอาการทางจิต ของข้าพเจ้ารอบเช้าเจ้าค่ะก็ ช่วงเช้าก็นั่งเจริญมรรควิธีนั่งดับองค์เอ่อ องค์นิวรณ์ห้าค่ะ ที่มีความเพลินใน กามสัญญาค่ะ องค์ เอ่ออุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ค่ะที่เขาแสดงชัดขึ้นมา ก็ดับด้วยด้วยอนุสัพมีกติหารดับหนึ่งองค์ธรรมอย่างเดียว จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบา เกิดความที่เขาสงบไม่ได้ว้าวุ่นแล้วก็ค่อยขึ้น องค์ธรรมองค์ที่สองเจ้าค่ะ ก็คือองค์ที่เป็นเอ่อ
เดี๋ยวถ้าฉันไปจะต้องออกเครื่องบิน
สายปฏิจจสมุปบาทเจ้าค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะมา
เสร็จแล้ว
ด้วย
เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็เว้นด้วยการดับผัสสะค่ะ ดับผัสสะเว้นก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยขึ้นองค์ธรรมองค์ที่สามแล้วก็ไปแผ่เมตตาค่ะพอทำแบบนี้เราก็จะมีกำลังสะสมค่อยๆสะสมไปก็มีแบบ มีการให้เขาชาร์จกำลัง ดับผัสสะ อยู่ขั้นกลางค่ะทำให้ ทำให้มีกำลังในการที่จะเจริญวิธีสี่องค์ธรรมได้ค่ะก็ จะเน้นเป็นองค์ดับผัสสะเป็นหลัก ก่อนนะคะแล้วก็พอมีกำลังก็ค่อยไปองค์ธรรมองค์อื่นอย่างนี้ค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเขาค่อยๆ สงบไปค่ะก็เกิด ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกองค์วิจารนะคะเขาเจ้าก็เจริญมาวิธี สี่องค์ธรรมค่ะก็เริ่มจากการดับผัสสะก่อนอย่างเดียวค่ะท่านอาจารย์ ก็เริ่มจากการดับผัสสะก่อนอย่างเดียวค่ะเขาเจ้าก็ จะทำแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปในชั่วโมงเขาก็จะมีความเพลิน มีความเพลินอะไรก็รู้ตัวให้ทัดให้เร็วแล้วก็มีสัมปชัญญะแล้วก็ดับ ดับอย่างเดียวค่ะ พอมาเจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมตรงนี้ค่ะก็ ไม่ได้ไม่ได้หลายรอบนะคะก็จะเน้นดับผัสสะอย่าง อย่างเดียวจนเขาโล่ง โล่งโปร่งแล้วค่อยไปองค์ธรรมองค์อื่นก็ค่ะ เขาเจ้าก็จะทำต่อเนื่องอยู่อย่างนี้พอองค์วิตกวิจารเขาก็ค่อยเบาบาง เบาบางลงค่ะแล้วก็สงบลงไป แต่ค่ะแล้วก็เกิดเป็นองค์ ปิติ เป็นองค์การหาที่คอยกระซิบ ค่ะท่านอาจารย์ องค์การหาที่คอยกระซิบเขาก็จะมาพร้อมกับความที่วิตกวิจารณ์เขาปรากฏอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ค่ะ เมื่อเขาปรากฏอีกครั้งนึงมีความเกินเขาก็จะมาหลอก หลอกให้เราให้ข้าพเจ้าค่ะให้ข้าพเจ้าพอ จะจะสมาธิเคลื่อนตรงนั้นค่ะข้าพเจ้าก็ไม่ หนึ่งก็รู้ทันก็ดับภาษาอย่างเดียวก็ไม่เชื่อ พอไม่เชื่อแล้วเขาก็จะไปองค์ธรรมองค์อื่นก็คือ ทำให้เริ่ม มี ตรงปวดเวทนาตามตามตัว มีเวทนาที่ทำให้ปวดขาอย่างนี้ค่ะข้าพเจ้าก็ไม่สนใจ ก็ดับภาษาหนึ่งองค์ธรรมสู้อย่างเดียวค่ะถ้าเกิดเป็นเวลาปวดหรืออะไรตรงนี้ค่ะ ก็ดับภาษาหนึ่งองค์ธรรมองค์เดียวจน จนนาฬิกาเขาก็ดังขึ้นมาค่ะก็กำหนดออกจากสมาธิ หลังจากท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับ จากที่ท่านได้กล่าวธรรมมานะ ก็แสดงให้รู้ว่าอินทรีย์ มีกำลังต่อเนื่อง นะครับแต่ก็ยังไม่มีกำลังพอที่จะ ถึงการบรรลุได้เนาะที่จะทำให้แจ้งได้ นั้นก็ต้องเป็นตาม ลำดับลำดับ สะสมไปนะครับ ก็อย่าประมาทนะครับอะไรที่ดีแล้วทำต่อเนื่องเลย อย่าไปหยุดหรืออย่าไปทำเหมือนเดิมถ้าไปทำเหมือนเดิม ไปใช้สัญญาเดิมๆก็จะโดนเขาเล่นงานอีก นะครับ ก็จะต้องไปให้ถูกต้องตามอริยสัจเท่านั้น นะครับ นั้นถ้าไม่ทำตามอริยสัจ โอกาสที่จะบรรลุธรรมศูนย์ นะครับไม่ใช่ฐานะ นะครับต้องไปตามอริยสัจอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ครูบาอาจารย์ที่เดินมรรคก็เดินแบบนี้เหมือนกันหมดพระองค์ก็เดินแบบนี้เหมือนกันหมดเราก็เดินเหมือนพระองค์แบบนี้ นะครับไม่ได้มีความแตกต่าง แตกต่างแค่รัชสมัยเท่านั้นเอง นะครับแต่มรรควิธีในการเดินมรรคก็อยู่ในระบบเดียวกันเพราะถ้าไม่อยู่ในระบบเดียวกันจะ ไม่สามารถเข้ากันได้ลงกันได้ลงกันได้โดยน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อย น้ำนมสดกับน้ำนมสดและจะไม่เกิดอนุสาสนีปัญญาที่ทำทั้งหลายย่อมลงไหลภิกษุทำทั้งหลาย ทำทั้งหลายย่อมยังทำทั้งหลายให้บริบูรณ์เพราะฉะนั้นจะไม่มี การประชุมลงของอินทรีย์เลย นะครับจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบสัมปชัญญะหรือความถูกต้องสัพพุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ และเขาถึงมีเป็นขั้นตอนหมดแล้วก็จะ มีสภาวะที่มีกำลังพอที่จะ ไปรู้ธรรมของพระองค์ ในองค์ธรรมของ ปฐมฌานครบทุกองค์ธรรม อาการที่เกิดขึ้น จะไม่ไฟไปไฟมานะครับที่ท่านกำลังเดินมรรคอยู่ก็ถือว่า ทำถูกต้องแล้วก็ทำให้ถูกต้องต่อไป นะครับ อย่าไป สนทนาหรือว่าไปยึดติด หรือไปเสียเวลากับมาตุคาม นะครับการไปเล่น เฟซเล่นไลน์ นะครับเล่นอินสตาแกรม ที่มันเกินเลยไปแล้วไม่ได้ นะครับต้องหยุดชั่วคราว นะครับไม่เล่นก็รู้สึกดีขึ้นไหมถ้าเราไม่เล่นนะ
ดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าวันนั้นก็อย่าไปหลงพลังเพลินแป๊บเดียวนะเขาสิงกายพรหมนั่นแหละมารเขาสิงกายพรหมแป๊บเดียวท่านหลุดหมด ไปต่อไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเขากำลังมาและอินทรีย์กำลังมาท่านก็จะรู้ตัวเออรู้สึกเราดีขึ้นละ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มกระชุ่มกระชวยเหมือนต้นไม้ได้น้ำนะครับพอได้น้ำปุ๊บใบเดียวเหี่ยวก็เริ่มสดชื่นแจ่มใสร่างกายที่มันกระปี้กระเป๋ากระปอกกระแปกกระดกกระแดกก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมานะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับก็อย่าละทิ้งอย่าทอดทิ้งธุระเหมือนกับคลิป ที่ท่าน ได้ส่งมาด้วยความรวดเร็วนี่ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นหน้าที่ที่กระทำแล้วถูกต้องไม่ใช่แบบเรื่อยเฉยปล่อยไปเรื่อยพอท่านปล่อยอย่างนั้นทำก็จะปล่อยไปด้วย ก็จะเกี่ยวดองกัน ถึงกันหมดนะครับไม่ใช่เรามายกยอท่านนะครับเพียงแต่พูดตามความเป็นจริง เพราะว่าใช้สภาวะเดียวกันหมด นะครับท่านอยู่ที่ไหนกิเลสก็อยู่ที่นั่น นะครับท่านกำหนดตรงไหน กิเลสก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าท่านกำหนดได้กิเลสทำงานไม่ได้ แต่มาอกุศลทำงานไม่ได้แต่ถ้าท่านไม่กำหนดอกุศลก็ครอบงำท่านทันที สั่งการท่านทันที เห็นไหมครับถ้าท่านกำหนดอยู่กำหนดอยู่ มีกำลังพอก็จะบังคับจิตในจิตได้ แต่ถ้ากำลังยังไม่ถึงก็ต้องต่อสู้แล้วก็ต้องสะสมอย่างนี้แหละ สะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมา เดี๋ยวก็จะเป็นโอกาสทองท่าน นะครับแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องอย่าประมาท ต้องทำทั้งกลางคืนและกลางวัน ให้เป็นผู้ชำนาญในจิต ไม่ใช่ไม่ชำนาญไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง เป็นนกแก้วนกขุนทองไม่ได้ นะครับก็สัมปชัญญะก็ความเป็นพระอริยะก็ต้องรู้สินะครับอ้าวเอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเพิ่มเติมเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็
น้อมกราบอาจารย์เจ้าค่ะ
อนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาคือโภคายนะครับเพื่อเดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ